มีใครเคยได้ยินชื่อวัดเดิมบางกันบ้าง วัดนี้เขามีชื่อเสียงแถวสุพรรณบุรีมากๆเลยค่ะ เราจะพามาสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นองค์เดียวแล้วก็องค์แรกของประเทศไทยเลยค่ะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดเดิมบาง หรือว่าวัดคงคารามนะคะ ตั้งอยู่ตำบลเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณจะประดิษฐานหน้าพิพิธภัณฑ์เรือนไทยโบราณ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ ก่อนจะไปสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณเทพหน้าทอง ก็มาเตรียมชุดพานไหว้ครูกันก่อนเลยทำบุญก็ตามศรัทธาเลยนะ องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นราชาแห่งโชคลาภความรุ่งเรือง มั่งคั่ง แล้วก็ความร่ำรวยนะคะ แถมองค์ท้าวเวสสุวรรณของที่นี่ เชื่อว่าเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม หากใครได้มากราบไหว้นอกจากจะได้ทรัพย์แล้ว ยังเหมือนได้ลงหน้าหน้าทองอีกด้วยนะคะ ที่นี่องค์ท้าวเวสสุวรรณเขาจะแก้บนกันด้วยข้าวสารค่ะ พอข้าวสารที่คนเอามาแก้บน ทางวัดจะเอาข้าวสารไปแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนนะคะ เรียกได้ว่ามีประโยชน์แล้วก็ได้บุญหลายต่อเลย ขึ้นมาบนเรือนไทยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมือนได้มาเที่ยวเมืองล้านนาเลย ขึ้นมาด้านบนเรือนไทยแล้วก็อย่าลืมแวะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ มาที่นี่เขามีพิธีเจิมมือ เสริมสิริมงคลเปิดโชคเปิดลาภรับทรัพย์กันด้วยค่ะ ทางวัดจะเปิดให้เจิมทุกวันนะคะ มี2รอบค่ะ มีรอบเช้า แล้วก็รอบบ่าย รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่9โมงเช้าถึง11โมงนะคะ ส่วนรอบบ่ายจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นเลย วันนี้คนที่มาร่วมพิธีก็เยอะมากๆ เรียกว่าเกือบล้นเรือนไทยเลยค่ะ ก่อนจะทำพิธีเจิมมือ ครูบาก็จะพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคลให้ก่อนนะคะ พิธีเจิมมือวันนี้เราจะเจิมกับครูบาวชิรินทร์ในพิธีจะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าหากประสงค์จะร่วมทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าใครได้มาเจิมมือที่วัดนี้แล้วปังมากๆ ใครที่เป็นสายมูต้องห้ามพลาด พิธีเจิมมือจะช่วยเสริมสิริมงคล เปิดทางวาสนาให้เจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จ ปราศจากอุปสรรค ใช้จับเงินจับทอง ใช้ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ แถมครูบายังบอกอีกด้วยว่า ถ้าเจิมมือแล้วไม่ขยันทำมาหากิน ก็ไม่มีทางรวยแน่นอน เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็ต้องทำงานค่ะ ไม่ทำงานก็ไม่รวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อแจม หลวงพ่อแบน หลวงพ่อกล้วย แล้วก็หลวงพ่อถนอมบนมณฑปกันก่อนกลับด้วยนะคะ
เปลี่ยนใจ